ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่เป็นตำนานของรัสเซียที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในชื่อนั้นจะต้องมี MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนนี่คือหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อกรกับฝั่งตะวันตกในยุคสงครามเย็น และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารของโซเวียตในยุคนั้น MiG ยี่สิบเก้า ไม่ได้เป็นแค่เพียงเครื่องบินเท่านั้น แต่มันคือเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โซเวียตต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถตอบโต้เครื่องบินอย่าง เอฟ สิบห้า Eagle และ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของอเมริกาได้อย่างทัดเทียมในเวลานั้นสหรัฐกำลังเดินหน้าในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ความเร็วเหนือเสียงและมีอาวุธทันสมัยดังนั้นโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จึงเริ่มต้นขึ้นในสหภาพโซเวียต และนำมาสู่การกำเนิดของ MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum MiG ยี่สิบเก้า ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบมิคอยันซึ่งเป็นบริษัทผู้พัฒนาเครื่องบินชื่อดังของโซเวียต การออกแบบของ MiG ยี่สิบเก้า มุ่งเน้นไปที่ความคล่องตัวในการต่อสู้อากาศ ความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และการใช้รันเวย์ระยะสั้นจุดเด่นของ MiG ยี่สิบเก้า คือการใช้ปีกแบบลู่และการออกแบบลำตัวให้สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งช่วยให้สามารถบินในมุมไต่สูงและพลิกตัวได้อย่างรวดเร็ว ขุมพลังของ MiG ยี่สิบเก้า คือเครื่องยนต์ Klimov อาร์ ดี สามสิบสาม จำนวน สอง เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับรวมกันสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกือบ สอง เท่าของความเร็วเสียง และยังสามารถทำความเร็วไต่ระดับได้อย่างยอดเยี่ยม จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ปีนเพดานบินได้เร็วที่สุดในยุคนั้น MiG ยี่สิบเก้า มีระยะปฏิบัติการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการป้องกันเขตแดนหรือภารกิจทางยุทธวิธีในระยะกลาง แม้ว่าในด้านระยะทางจะไม่ได้เทียบเท่าเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบห้า ที่มีรัศมีการบินไกลกว่าแต่ MiG ยี่สิบเก้า ก็ชดเชยด้วยความคล่องตัวที่เหนือชั้น รวมถึงระบบเรดาร์และการควบคุมอาวุธที่มีประสิทธิภาพในระดับที่น่าประทับใจ สิ่งที่ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ตะวันตกคือ ความสามารถในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและซ่อมบำรุงได้ง่าย โซเวียตออกแบบ MiG ยี่สิบเก้า ให้สามารถใช้งานได้แม้ในสนามบินที่ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานครบถ้วน วิศวกรสามารถถอดและเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักได้โดยใช้เครื่องมือพื้นฐานเพียงไม่กี่ชิ้น ซึ่งตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบในการรบแบบเคลื่อนที่เร็ว และเหมาะกับการใช้งานในสนามรบจริง ในแง่อาวุธ MiG ยี่สิบเก้า สามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ อาร์ ยี่สิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสาม ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความแม่นยำและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่มีความคล่องตัวสูง โดยเฉพาะ อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่ทำงานร่วมกับระบบติดตามสายตามนักบิน Helmet Mount Sight ทำให้สามารถเล็งเป้าหมายเพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทางของศัตรู เป็นเทคโนโลยีล้ำหน้ามากในยุคนั้นและยังคงมีใช้ในเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ MiG ยี่สิบเก้า ยังมีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร แบบ จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ซึ่งเป็นอาวุธประจำเครื่องที่ทรงพลัง ใช้ในการต่อสู้อากาศระยะประชิดหรือการโจมตีภาคพื้นดิน และยังสามารถติดตั้งระเบิดและจรวดอากาศสู่พื้นได้อีกด้วย ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่แบบเดียว แต่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้เช่นกัน หนึ่งในสิ่งที่หลายคนประทับใจกับ MiG ยี่สิบเก้า คือความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมเครื่องบินรุ่นนี้สามารถหมุนตัวได้อย่างรวดเร็ว ดึงจีได้สูงและมีความสามารถในการบินในมุมปะทะที่สูงมาก ซึ่งในการต่อสู้อากาศระยะประชิด หรือที่เรียกว่า Dogfight MiG ยี่สิบเก้า เป็นเครื่องบินที่น่าเกรงขามสำหรับนักบินทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือตะวันออก MiG ยี่สิบเก้า เริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศโซเวียตช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรจำนวนมาก ทั้งในยุโรปตะวันออกเอเชียแอฟริกา และตะวันออกกลางประเทศอย่างอินเดียเยอรมันตะวันออกยูโกสลาเวีย อิรักและซีเรียต่างมี MiG ยี่สิบเก้า ในกองทัพของตนเอง หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตหลายประเทศได้พัฒนาและปรับปรุง MiG ยี่สิบเก้า ให้ทันสมัยขึ้นเช่น MiG ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที MiG ยี่สิบเก้า Up และ MiG สามสิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดมีการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการยิงใหม่ทั้งหมด ทำให้ MiG ยี่สิบเก้า ยังคงมีชีวิตอยู่ในสนามรบยุคปัจจุบันได้อย่างมั่นคง แม้ว่าในด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ MiG ยี่สิบเก้า อาจจะไม่ได้ล้ำหน้ากว่าเครื่องบิน Generation ห้า อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด แต่ในแง่ของความน่าเชื่อถือ ความอึดความง่ายในการซ่อมบำรุงและราคาที่เข้าถึงได้ MiG ยี่สิบเก้า ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในราคาที่ไม่สูงเกินไป ในประเทศไทยเองแม้ว่าเราจะไม่มี MiG ยี่สิบเก้า ในประจำการแต่ก็เคยมีข่าวลือว่ามีการพิจารณาในช่วงหนึ่ง อย่างไรก็ตามประเทศไทยเลือกใช้เครื่องบินตะวันตกมากกว่า เช่น เอฟ ห้า เอฟ สิบหก และ แจส สามสิบเก้า ไกรเพนแต่ในระดับอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งเช่นเมียนมาก็เคยมีการใช้งานเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้า เช่นกัน อีกหนึ่งด้านที่หลายคนอาจไม่คาดคิดก็คือ MiG ยี่สิบเก้า มีบทบาทในการแสดงการบินระดับโลก เช่นงานแสดงการบิน เอ็ม เอ เค เอส และปารีสแอร์โชว์นักบินทดสอบของรัสเซียได้นำ MiG ยี่สิบเก้า มาโชว์ท่าทางผาดโผนที่น่าตื่นตาตื่นใจ เช่น Cobra Maneuver ที่ลำตัวเครื่องบินชี้ขึ้นในแนวดิ่งเกือบ เก้าสิบ องศาก่อนจะคืนสมดุลซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี ในภาพรวม MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่จากยุคสงครามเย็น แต่มันคือตำนานของวิศวกรรมโซเวียตที่ยังมีลมหายใจ มีการพัฒนาและมีบทบาทสำคัญในหลายสนามรบทั่วโลก มันคือเครื่องบินที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง ความเรียบง่าย และความทรงพลังในแบบฉบับรัสเซียอย่างแท้จริง ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของเครื่องบินขับไล่ หรือชื่นชอบเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ MiG ยี่สิบเก้า คือหนึ่งในเครื่องบินที่คุณไม่ควรพลาด มันคือเครื่องบินที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ของโลกในยุคที่มหาอำนาจทั้งสองฝั่งกำลังช่วงชิงความเหนือกว่า แอร์มันยังคงบินอยู่จนถึงทุกวันนี้อย่างสมศักดิ์ศรี